ใส่ไปนิดนึงแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยกลับมันก็เข้าเลยนะครับกระแทกแบบนี้ครับ นี่ระยะกระแทกของมัน สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมช่องตะวันฉาย FC นะครับ วิดีโอนี้ผมมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับสว่านโรตารี่ไร้สายไร้แปรงถ่านของ OSUKA นะครับเป็นแบรนด์ของ OSUKA นะครับคือตัวนี้เป็นสำหรับเจาะปูนเจาะผนังเจาะซีเมนต์อะไรนะครับสกัดปูนอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับ แรงดีมากตัวนี้ครับผมลองแกะก่อนลองใช้ดูเลยครับก็ จะได้มาแนะนำเพื่อนๆได้ถูกต้องนะครับมันเป็นรุ่น OSRH นะครับ-26นะครับตัวนี้แล้วก็ ดอกสว่านก็จะให้ดอกสว่านมาด้วยนะครับก็ดูตามหน้ากล่องก่อนขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดู เยื่อข้างในกันนะครับก็ยางกันฝุ่น1ชิ้นแล้วก็ดอกสว่านขนาด6มิลคูณ15คูณ150มิลก็คือ6มิลคูณด้วย15เซน1ชิ้นแล้วก็8มิล10มิล แล้วก็เป็นสิวแบนนะครับแล้วก็ เป็นหัวสิว แบบกลมๆนะครับอีก1ชิ้นนะครับรวมเป็น5ชิ้นนะครับ ก็เรามาดูกำลังไฟในการชาร์จเข้า220โวลต์เหมือนปกตินะครับ แบตเตอรี่128โวลต์4แอมป์ก็น่าจะไม่128โวลต์นี้น่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นประมาณสัก20โวลต์นะครับก็ความเร็วรอบปกติก็ความเร็วรอบอยู่ที่0ถึง 1,200 รอบต่อนาที นะครับแล้วก็อัตราการกระแทกก็0ถึง 5,300 รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ทนจริงครับกล้ารับประกันเขากล้ารับประกันให้6เดือนนะครับเคลมง่ายที่สุดในโลกเท่าที่ก็บอกมาครับเคลมง่ายที่สุดในโลกก็ให้เราสแกน QR code ตัวนี้เลย หรือไม่ก็บาร์โค้ดตัวนี้ก็ได้ครับนั่นนี่ก็เป็นเบอร์โทรนะครับของใครใช้แล้วก็มีปัญหาก็ ทำตามนี้เลยนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูข้างในนะครับข้างในครับพอแกะไอ้นั่นออก ไปก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ครับข้างในก็จะเป็นกล่องเขียนตัวหนังสือ OSUKA สีเหลืองๆแบบนี้ครับกล่องเป็นพลาสติกแข็งแรงครับกล่องแข็งแรงแล้วก็สวยด้วย ครับก็ดูข้างใน ครับโอ้ข้างในก็สวยงามเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับคู่มือก็น่าจะเป็นภาษา ต่างประเทศนะครับก็มีอังกฤษกับจีนนะครับคนไทยอ่านได้ นะครับก็ทีนี้เรามาดูตัว อันนี้ของแถมเดี๋ยวจะอธิบายของแถมให้ฟังครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นสว่านนะครับ สว่านกับแบตเตอรี่ ที่เขาให้มานะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็หนึ่งตัวนะครับหนึ่งลูกนะครับไม่ใช่มี2ลูกเหมือนหน้าปกนะครับคือหน้าปกเขาทำให้ ดูดีว่าตอนที่กำลังใส่แล้วก็ตอนที่แบตเตอรี่อยู่ข้างนอกนะครับก็จริงๆก็จะแถมมาลูกเดียวนะครับก็แบตเตอรี่สามารถใช้ได้กับ ทุกรุ่นของเครื่องมือของ OSUKA นะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยวงเดือนจิ๋วหรือว่าพวกบล็อกขันล้อหรือว่าพวก ลูกหมูหรือว่าพวกไอ้ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับใครที่มีแบบนี้ก็สามารถใส่กันได้เลย นะครับแต่เขาจะให้มาในชุดสว่านโรตารี่นี้คือตัวเดียว อาจจะเพราะว่า ราคาไม่แรงก็เลยให้เยอะไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู body ก่อนนะครับมาดูวัสดุ ก็น้ำหนัก เฉพาะไม่มีถ่านนะครับก็น่าจะประมาณสัก2 โล เพื่อนๆจะไปเจาะปูนเจาะฝาผนัง สกัดปูนอะไรแบบนี้ก็คือเอาไปได้เลยตัวนี้นะครับก็ผมลองใช้งานแล้ว นะครับก็ที่เลอะๆก็คือรอยใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าเขาให้มาเลอะๆแบบนี้ นะครับก็เรามาดู เนื้องานก็ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ วัสดุตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแต่ว่าดูแบบ มันแน่นนะครับมันแน่นมันไม่เที่ยวหลวมๆนะครับ มันแน่นดีนะครับ เพราะว่ามันใช้แรงกระแทกเยอะ ถ้าทำหลวมๆมันก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ แต่อันนี้มันคือมันแน่นดีแน่นอนครับแน่นอนเลย แล้วก็เรามาดู เริ่มจากหัวก่อนครับก็ระบบโรตารี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้นะครับกดแล้วก็เราใส่ดอกไปเลย นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดอกให้ดู ครับนี่ดอกที่เขาแถมมาเดี๋ยวลองใส่ครับวิธีใส่ก็คือ กดแล้วก็เราใส่ไปเลยนะครับ มันจะมีมุมครับใส่แล้วก็ใส่ไปนิดนึงแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยกลับมันก็เข้าเลยนะครับ แค่นี้ครับ ก็ใช้งานได้เลยมันจะกระแทกแบบนี้ครับ นี่ระยะกระแทกของมัน ก็เวลาถอดก็คือกดหัวนี้เข้ามาแล้วก็ดึงเลยครับเขาก็จะทำเครื่องหมายไว้ให้เรา นะครับที่หัวมันก็จะมีเครื่องหมายอยู่นะครับ ไว้เรากดเข้าไป ส่วนมากพวกโรตารี่ก็จะมี2ระบบกับ3ระบบนะครับตัวนี้ก็จะเป็น3ระบบตัวนี้ก็คือ ตรงนี้สำหรับเจาะนะครับเจาะแบบกระแทกเช่นเราจะเจาะ ฝาผนัง ฝังปุ๊กฝังอะไรแบบนี้ก็ใช้ระบบนี้นะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือ แบบที่เราไม่กระแทกนะครับเช่นเราจะเจาะพื้นที่เป็นกระเบื้องนะครับพื้นที่เป็นกระเบื้องนี่ถ้าเรากระแทกมันจะแตกเลยเพราะฉะนั้นเราปรับมาโหมดที่ว่า ไม่ต้องกระแทกนะครับแล้วก็เจาะไปก่อนครับเราก็เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะอะไรได้หมดนะครับแต่ว่าดอกสว่านแบบดอกของโรตารี่แบบนี้มันจะเจาะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาหัวต่อนะครับอันนี้ตัวนี้เขาไม่แถมหัวต่อไม้นะครับ หาหัวต่อสำหรับต่อตรงนี้แล้วก็เป็นหัวจำปาแบบเจาะแบบดอกเจาะทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเน้นใช้เจาะปูนเจาะอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบแบบสกัดนะครับ สกัดก็จะมีดอกสกัดแถมให้นะครับ2ดอกนะครับเป็นหัวกลมกับหัวแบนนะครับก็ให้ปรับมาโหมดนี้เลยสกัดนี่คือมันจะไม่หมุนนะครับ มันจะกระแทกอย่างเดียวกระแทกอย่างเดียว โอเคนะครับแล้วทีนี้เรามาดู สวิตช์นะครับสวิตช์ก็คือเป็นแบบ safety นะครับก็คือเป็น3ล็อกอยู่ นะครับถ้าไปทางนี้ก็คือไปหน้านะครับ ถ้าไปทางนี้ก็คือถอยหลังแล้วถ้าอยู่ตรงกลางนี่ก็คือแบบล็อกไว้เราไม่กดไม่ได้นะครับเผื่อว่าเด็กๆจะมาเล่นอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใส่ แบตเข้าไปดูนะครับตรงนี้ก็เป็นแบต อย่างที่บอกก็คือใส่ลงกับของ OSUKA น่าจะทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น128นะครับ ก็ใส่ไปก็แน่นดีนะครับ ทีนี้ลองฟังเสียงดูนะครับเดี๋ยวผมจะกดไปโหมด กระแทกนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆลองฟังเสียงดู โอ้ล็อกอยู่ ครับถอยหลังนี่ไปหน้านะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับพอผมลองเจาะแล้วครับคือรุ่นสมัยก่อนๆก็จะเป็นสว่านไฟฟ้านะครับจากประสบการณ์ที่ใช้สว่านโรตารี่แบบไฟฟ้ามาก็ น้ำหนักก็จะเบากว่านี้นิดนึง พอตัวนี้มันจะหนักที่แบตมานะครับ แต่สว่านโรตารี่ต้องเอาที่แข็งแรงนะครับต้องเอาที่หนักๆคือเราจะไม่ใช้แรงกดเยอะนะครับสว่านโรตารี่เวลาเราใช้งานจริงนะครับเพราะน้ำหนักของตัวมันจะช่วยเราในการทำงานนะครับแต่ถ้าว่าเป็นตัวถูกๆแบบที่ว่าใช้ไฟฟ้าแล้วก็เป็นตัวถูกๆมันก็จะรู้สึกว่าเบาๆเวลาแรงเจาะนี่มันก็เจาะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับ เพราะน้ำหนักตัวมันน้อยเราก็ต้องใช้น้ำหนักเราช่วยนะครับ แต่เอาที่เป็นหนักๆแบบนี้คือแน่นอนโรตารี่นะครับ ครับก็เสียงก็แน่นอนเลยครับ อันนี้ถอยหลังอันนี้กระแทกอย่างเดียวมันจะไม่หมุนครับ ข้างในมันก็จะกระแทกอยู่แบบนี้ระบบ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีไฟ ครับมีไฟบอกสถานะแบตว่ามีอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเผื่อเราต้องการใช้งานเราจะได้คำนวณได้ว่ามี ขีดหนึ่งเราก็สามารถจะใช้พอไม่พอเราก็สามารถเตรียมแบตไว้พร้อมเลยนะครับถ้าเราใส่แบตนี่คือมันจะตั้งได้เลยถ้าเอาแบตออกมันก็น่าจะคว่ำไปนะครับทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับเป็นอุปกรณ์เสริมแล้วก็เป็นของ สมนาคุณกับลูกค้าของแถมอะไรประมาณนี้นะครับครับตัวนี้ก็เป็นตัวมือจับนะครับตัวช่วยจับด้านหน้านะครับก็ใส่เข้ามาแบบนี้เลย ปั๊บใส่เข้ามาแบบนี้แล้วก็เราต้องการปรับไปมุมไหนครับปรับไปมุมนี้เราก็ ล็อกทางนี้ได้เลยนะครับ ครับเจาะแบบนี้นะครับ ปรับไปมุมข้างล่างเราก็ล็อกทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเรา ถนัดมือซ้ายนะครับเราก็ หมุนอันนี้มาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ล็อกด้านนี้ได้เลย นะครับ มันก็หมุนได้รอบทิศทางก็แล้วกันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูการใส่ ก็เรียกว่าตัว ล็อกระยะนะครับตัวนี้ เป็นตัวล็อกระยะนะครับ คือที่ให้ตัวล็อกระยะมาก็คือ สว่านในพวกนี้มันกระแทกแรงนะครับ ถ้าคนที่ว่าไม่ชำนาญการมาใช้งานก็คือมันจะเขาเรียกว่ายังไงอะมัน เจาะผนังเอาคิดว่าเจาะผนังคือจะกะระยะไม่ถูกก็แต่อาจจะทะลุไปข้างนอกได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะล็อกไว้นะครับมันก็จะปรับแบบนี้กับกดตรงนี้ กดแล้วเราก็ลากไปลากมานะครับ ทีนี้เรามาดูดอกที่เขาแถมมาดอกเขาจะให้มาเป็นดอกขนาด6มิล8มิลนะครับตัวนี้เป็นขนาด6มิลครับแล้วก็ขนาด8มิลก็10มิล นะครับ10มิล ก็หัวก็น่าจะเคลือบแบบทองเหลืองมานะครับ ใช่ครับหัวก็จะชุบทองเหลืองมานะครับ เป็นแบบ2ฟันตัวนี้ แล้วก็ท้ายก็จะเคลือบแข็ง ในร่องลูกปืนมาให้แล้วนะครับก็เป็นดอกที่ว่า คุณภาพใช้ได้นะครับไม่แย่เป็นคุณภาพดีใช้ได้ดูจากเนื้อเหล็กนะครับ ถือว่าของแถมที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าแถมดอกร้ายๆมานะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็น ดอกสกัดนะครับตัวนี้สกัด แบบหัวเบนนะครับ ครับอย่างดีเลยครับตัวนี้ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวกลมนะครับที่เขาแถมให้ คร ไว้สกัดเสาไว้สกัดอะไรได้หมดนะครับคานสกัดคาน ครับก็มาดูตัวที่ปรับนะครับก็นี่ตัวที่ปรับที่บอกนะครับตัวนี้ก็คือ เช่นเราต้องการเจาะลงไปสัก ประมาณนี้ นะครับประมาณเท่าสกรูสกรูประมาณยาวเท่านี้ครับเราต้องการเจาะลงไปในฝาผนังเท่านี้ครับเราก็ปรับตัวนี้ให้มาถึงนี้เลย ครับ เห็นไหมครับเราก็ปรับมา ให้เท่าตัวสกรูนี่เลยครับ พอเจาะลงมาถึงนี้มันก็จะชนฝาผนังมาตรงนี้นะครับมันก็ช่วยกันเราไม่ให้ทะลุไปด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็ที่อีกตัวนึงก็คือเป็นยางกันฝุ่นนะครับไว้ใส่ที่หัวมันแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้กันหรอกครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จก็ชาร์จได้ทุกรุ่นของ OSUKA เหมือนกันนะครับ เอารุ่นนู้นรุ่นนี้มาชาร์จได้หมดนะครับ ก็ตามที่ผมลองนะครับตามที่ผมลองใช้เจาะฝาผนังฝาอะไร ก็เดี๋ยวให้ดูกันนะครับก็คือใช้ดีนะครับใช้ดีแรงเจาะดีมากครับแล้วก็น้ำหนักดีด้วย คือวิธีการเจาะเราไม่ต้องไปกดมันเยอะตัวนี้นะครับเราแค่ประคองตัวสว่านให้อยู่ ในระดับที่เราต้องการเจาะแล้วก็ใช้แรงกดเบาๆพอนะครับที่เหลือก็ ระบบโรตารี่หัวมันก็จะทำงานเองแบบนี้เลยครับเราไม่ต้องไปกดมากมายนะครับ ก็ราคา 2,800 กว่าบาทนะครับรู้สึกว่า 2,800 กว่าบาทก็ไปหาซื้อ กันได้นะครับใครที่ว่าต้องการจะใช้ตัวนี้ครับคือ ไม่แพงนะครับราคา 2,800 กว่าบาทตัวนี้ถ้าดูจากสินค้าก็คุณภาพที่ว่าผมลองเทสดูนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับสว่านเมื่อก่อนนะครับอันนี้มันสะดวกมันไม่ต้องพกสายไม่ต้องพกอะไรแล้วนะครับขึ้นที่สูงเข้าไปในป่าในสวนยางป่ายางไปทำขนำไปทำลูกหนำอะไรก็คือพาตัวนี้ไปกับแบตเตอรี่พอแล้วครับ นะครับแล้วก็ใครที่สนใจที่จะ ซื้อตัวนี้มาใช้นะครับก็คือใต้คลิปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ซื้อผ่านทางหน้าเพจ ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็บอกว่า เป็นแฟนกับช่องตะวันฉาย FC นะครับก็ทางเพจเขาจะลดให้ประมาณ 10% นะครับรู้สึกว่าจะลดค่าเครื่องให้ประมาณ 10% นะครับก็ลองดูนะครับลองเข้าไปกดสั่งซื้อดู นะครับก็คือมันใช้ดีเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานนะครับ ที่ผมใช้งานที่ผมเทสดู ครับนี่ก็คือดอกขนาด 10 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เจาะพื้นตัวนี้ก็คือหนาหลายเซนนะครับเป็นพื้นที่เทไว้ ข้างบ้านนะครับ เป็นพื้นที่เทไว้ซีแพคไว้นะครับก็หนาพอสมควรนะครับแล้วก็ปูนค่อนข้างจะแข็งด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะด้วยดอก10 มิลให้ดูนะครับ ครับขอปรับไปหน้าก่อนนะครับ ครับก็ผมเจาะไปจมเลยนะครับตอนนี้นะครับ ครับ ก็เพื่อนๆเห็นก็คือเจาะไปจมดอกเลยนะครับคือเจาะแบบ กดมือเดียวสบายๆนะครับครับตัวนี้ก็ใช้ระบบกระแทกนะครับ ครับก็เสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับก็พอใช้กระแทกนะครับ โอเคครับอันนี้ดอกขนาด10 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใส่อีแบบหัวสกัดแบนดูนะครับ ครับก็จะลองกัดสกัดที่มุมนี้ดูนะครับ ครับก็ปรับ ครับโหมดสกัดก็ปรับมาตรงนี้เลยนะครับโหมดสกัดให้เพื่อนๆปรับมาตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้มันจะใช้ได้มันจะหมุนนะครับครับก็ปรับมาตรงนี้นะครับ กดแล้วก็หมุนมาเลย โอเคครับ ก็โอเคนะครับใครจำเป็นต้องใช้หรือว่าอยากจะซื้อไว้ติดบ้านไอ้พวกสว่านโรตารี่พวกนี้นะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับคือถ้าที่ใช้มา แล้วก็ทดลองให้ดูคือไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ก็เฉพาะดอกนะครับ เฉพาะดอกนี้ถ้าเราไปซื้อต่างหากก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ1,000น่าจะได้นะครับก็เฉพาะราคาดอกนะครับอันนี้ก็แถมให้เรียบร้อยเลยนะครับก็คือ ถือว่าคุ้มแล้วกับราคานี้ครับ เพราะว่าประสิทธิภาพการใช้งานดีนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจากช่องตะวันฉาย FC นะครับ